คุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ จังหวัดอุทัยธานีค่ะได้ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดอุทัยธานีนะคะ ได้มีการจัดพิธีปล่อยปลาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร ที่บริเวณสระน้ำวัดมณีสถิตกปิฏฐารามนะคะ พระอารามหลวง วัดทุ่งแก้ว อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีค่ะ นายธีรพัฒน์คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี พร้อมด้วยส่วนราชการและพระภิกษุสงฆ์ที่บรรพชาอุปสมบทในโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูป ถวายพระพรชัยมงคล ร่วมปล่อยปลาถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร มีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน
โดยพันธุ์ปลาที่นำมาปล่อยในวันนี้เป็นปลาดุก ปลาช่อนและปลาไหลจำนวนกว่า 2,000 ตัว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ซึ่งชาวจังหวัดอุทัยธานีต่างมีความห่วงใยและปรารถนาในการร่วมกันจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววัน